เซซอยสองนะครับ ช่วงนี้ผมเป็นช่วงใหม่ครับ คือเซเด็กหลอนนะครับ คือช่วงเซเด็กหลอนนะครับ จะมาเล่าเรื่องผีนะครับ เรื่องผีที่ผมจะมาเล่าเนี่ย เป็นเรื่องของเพื่อนของเพื่อนอีกทีนะครับ ตัวละครเอกขอตั้งชื่อว่ามานะก็แล้วกันนะครับ ผมจำชื่อเขาไม่ได้ คือเรื่องคือมานะนะครับ ได้ไปนอนโรงแรมที่กรุงเทพ พอเขาไปนอนที่โรงแรมกรุงเทพเนี่ยเขาก็ตื่นมากลางดึกสลึมสลือเขาตื่นมาปุ๊บเขาก็เจอผู้หญิงนั่งท้ายเตียงครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ได้ชูสิบนิ้วชูสิบนิ้วขึ้นมา ทำให้เนี่ยเขาคิดว่าหวยออกสิบแน่นอนครับเขาจึงวันต่อมาเขาจึงไปซื้อหวยว่าซื้อหนึ่งศูนย์กับศูนย์หนึ่งเพื่อดักหน้าดักหลังนะครับ พอวันที่หวยออกก็เลยครับ มาคุณมานะเนี่ยเขายืนแทบไม่ติดเลยนะครับ พอดีว่าหวยมันออกห้าห้านะครับ เป็นเรื่องผีชื่อขอตั้งชื่อว่าผีหลอกคนก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ถ้าสมมติคุณอยากมีเรื่องผีเรื่องอะไรอีกให้คุณชมคอมเมนต์ใต้ช่องชื่อผมผีญี่ปุ่นผีอังกฤษผีใต้ผมผีอะไรผมทำให้คุณดูหมดนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ